สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer ทีวีอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมในวันนี้เราจะมาบอกวิธีนะครับผมนะบวกพลังของเรานะแบบง่ายๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าเป็นพลังที่แบบว่ามันไม่ได้บวก stat เราเลยนะครับอยู่ๆพลังมันก็เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็อารมณ์แบบว่าเราตีเท่าเดิมนะความแรงเท่าเดิมเอาง่ายคือแบบตัวละครเราแบบไม่มีอะไรพัฒนาแต่พลังเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็เอาไว้แบบว่าหาปาร์ตี้หรือว่าเอาไปติด top เซิร์ฟก็ได้นะครับผมเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับผมนะแต่จริงๆมันก็แบบมันแอบแอบอายนิดนึงนะที่แบบว่าพลังเราเยอะแต่ว่าเราตีเบาอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่อายนะเอาจริงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากเพิ่มพลังนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแบบดู top เซิร์ฟสายแอดของผมก่อนกันแล้วกันนะครับว่าผมทำวิธีนี้สามารถที่จะติด top ได้หรือเปล่านะครับผมนะโอเคซึ่ง วิธีมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเอาจริงๆนะครับผมนะก็แบบบวกพลังได้เยอะด้วยนะครับผมนะผมบอกไว้ก่อนเลย อ่า top เซิร์ฟตอนนี้ top สองร้อยนะครับผมนะก็ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับผมนะของผมเท่าไหร่พลังตอนนี้ของผม สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ห่างกันแค่ สามพัน เอง สามพันห้าร้อย นะครับผมนะดูดีกว่าว่าผมสามารถที่จะขึ้นมาติด top เซิร์ฟได้หรือเปล่านะครับผมนะอันดับแรกเลยนะครับผมนะก็คือสัตว์เลี้ยงเลยง่ายๆนะครับผมนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมนะก็สัตว์เลี้ยงตั้งค่า assist อันนี้คือขั้นแรกนะครับ assist ก็คือแบบว่าเราหาพยายามหาสัตว์ที่แบบติดขั้นขั้นสิบอ่ะเขาเรียกว่าอะไรขั้นสิบนะครับผมนะแบบว่าอัปเกรดถึงขั้นสิบอ่ะอะไรขั้นที่สิบเนี่ยสังเกตนะพอเล่นขั้นสิบเห็นปะขั้นสิบ ขั้นสิบมันจะบวกพลังเยอะกว่านะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่านี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูเมื่อกี้กูไม่ได้เอาออกเลยน่าจะให้ดูก่อนโอเคฮะ อันนี้ใส่แล้วเหรอ <coughs> เอ่อมีไหนขั้นสิบอีก สัตว์สี่ผมขั้นสิบมีตัวนี่วะนี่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 สังเกตพลังข้างล่างนะครับผมนะฮะ Device Power Bonus รวมนะครับผม สองพันสี่สิบแปด นะครับแล้วก็สามารถส่องตัวนี้ได้นะครับผมนะก็มันบวก stat แล้วค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะนี่บวก stat แล้วด้วยนะอย่าลืมนะครับผมนะก็ เนี่ยผมบวก P damage นะครับผมดูดิ ห้าสิบเลยนะครับผมนะ P P เอ ที เค ดินะครับผมนะบวกห้าสิบเลยนะก็ P เอ ที เค สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เลือดอีกเก้าร้อยนะครับผมนะก็คือดีอ่ะเอาง่ายๆนะครับเราพยายามหาสัตว์ที่มันถึงขั้นสิบนะครับมาใส่นะครับผมถ้าแบบว่าเกรดมันยิ่งดีหน่อยนะมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะตอนนี้ผมมีแบบ อ่า B ขั้นสิบมีตัวหนึ่งผมไล่ดูว่าขั้นสิบผมมีตัวอะไรบ้างเกรด B น่าจะมีแค่ตัวเดียวปะ น่าจะมีแค่ตัวเดียววะทุกคน เอ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ใส่ใส่เหมือนเดิมใส่สัตว์ C ที่เป็นขั้นสิบเหมือนเดิมก็แล้วกันนะแต่ว่ามีคลาส B มาตัวหนึ่งมาแถม โอเคเดี๋ยวลองดูว่าพลังมันจะเพิ่มมากกว่าเดิมไหม เชี่ยกูตาถูกไม่ค่อยหาเจอเลยวะ อันนี้อ่ะโอเคนะครับเห็นป่ะเห็น stat มันเพิ่มป่ะ stat รวมเอ่อโบนัสตรงนี้เป็น สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับผมนะแล้วดู stat ตรงนี้นะครับก็บวกนะครับผมนะก็เป็นแบบห้าสิบสี่นะเห็นป่ะขึ้นมาห้าขึ้นมาสี่นะก็คือเอาง่ายๆผมจะสรุปตรงนี้ให้ฟังก็คือถ้ายิ่งแบบเกรด B ขั้นสิบนะครับผมหรือว่าเกรดดีๆขั้นสิบเนี่ยมันจะบวกเยอะนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าหาไม่ได้ก็ใช้ เกรด C นะครับขั้นสิบไปก่อนก็ได้นะก็บวกเยอะเช่นกันนะครับผมนะถ้าเป็นไปได้ก็หาเกรดสูงๆนะครับผมนะเกรด B เกรด A ขั้นสิบนะครับผมแล้วก็ใช้งบเยอะดวงด้วยนะครับผมเนาะโอเคอันนี้ก็คือแบบข้อแรกที่ผ่านไปแล้วนะครับผมนะฮะข้อต่อมานะครับผมนะก็คือการอัพเลเวลให้แบบ เอ่ออัพเลเวลให้อ่าสัตว์เกรด B ของเรานั่นเอเกรด assist ของเรานั่นเองที่เราใส่ assist เมื่อกี้เราสามารถอัพเลเวลเพิ่มพลังได้นะสังเกตดูเนี่ยปะเพิ่มเจ็ดสิบห้าเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะบวก บวกบวกบวกโอ้โหโห แต่ว่าแม่งมันใช้มันใช้สมุดโคตรเยอะเลยทุกคนเดี๋ยวผมดูดิว่าผมมีสัตว์เลี้ยงอ่านี่ไง มากดเรียกคืนกดเรียกคืน นี่ไง มันสามารถกดเรียกคืนสัตว์ที่เรากดเขาเรียกอะไรที่เราแบบอัปเกรดไปแล้วแล้วเราไม่ได้ใช้ได้นะครับผมนะโอเคโอ้น่าจะแค่ตัวเดียวทุกคน โอเค อุ้ยไอสัตว์ ไม่ใช่ด่านะไอสัตว์นี่มันผมจะบอกว่าไอสัตว์นี่มันแบบว่ามันเพิ่มเร็วนะมันขึ้นเร็ว <laughs> เนี่ยผม เนี่ยประมาณนี้นะครับผมนะอุ้ย ขึ้นมาเยอะแล้วขึ้นมาเยอะแล้ว เนี่ยผมอุ้ยเป็นแบบ ห้าแล้วนะครับผมนะสองแสนห้าเลยนะครับผมนะเอ้ยสองแสนหนึ่งหมื่นห้านะครับผมนะอันดับต่อไปนะครับจริงๆคือเราสามารถที่จะมาอามาอัพให้เลเวลมันเต็มได้นะแต่ว่าของผมสมุดผมมันมีแค่นี้นะครับผมนะสมุดไม่ได้หาสมุดก็น่าจะรู้นะให้ลงอัพเฮมนะครับผมเนาะเออก็คือดันสัตว์เลี้ยงนั่นเอง อันดับต่อไปนะครับนั่นก็คือแบบว่าเราสามารถที่จะใส่ของให้มันได้นะครับผมนี่ฮะนี่เดี๋ยวไปถอดถอดของออกเห็นปะพลังก็จะลดแต่ว่ามันก็ไม่ได้บวกเยอะนะนี่คือยิ่งยิ่งสีทองมันยิ่งโหดนะครับผมนะผมพยายามหาออฟทองที่มันโง่ๆกันแล้วกันจริงใส่แม่งไปก่อนก็ได้นะเออ เนี่ยผมดูแล้วมันบวกที่สามสิบแปดเลยฮะดูดิสี่สิบเก้าฮะซึ่งถ้ายิ่งของทองของทองของดีมันยิ่งแบบว่าบวกเยอะนะครับผมนะนี่ ประมาณนี้ พอดีของทองผมมีเยอะใส่ไปเลย ใส่ไปเลยเดี๋ยวค่อยถอดออกนะฮะเอามาสาธิตให้ดูเฉยๆเนี่ยดูดินี่ผมใส่เกรด C นะดูดิ แบบบวกแค่นิดเดียว <laughs> ทั้งเซตยี่สิบเองอะเนี่ยพยายามหาของทองให้มันใส่นะทุกคนอย่ามาปั๊มนะครับผมนะจริงๆของทองมันก็แบบไม่ได้หายากขนาดนั้นนะเอาจริงๆนะครับผมนะคือแบบว่าตั๋วมันแจกทุกวันนะแล้วก็แบบแค่ขยันลงดันสุดท้ายทุกวันมันมันมันได้เกลื่อนอยู่แล้วเนาะอันนี้ ดูดิ ดูดิ พลังผมมันเพิ่มมาเยอะมาก ดูดิอืมอืม ใส่ใส่ให้หมดเลยครับผมนะใส่ให้หมดเลย ผมไม่รู้เซตทองผมจะมีครบหรือเปล่าเออมีพอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ใส่ให้หมดอ่ะ ใส่ให้หมด จะย่อยก็เสียดายฮะเซตทองนี่คือผมก็ไม่ได้ใช้จริงๆมันก็ได้ใช้แหละนะครับผมแต่ว่ามันสัตว์เลี้ยงผมมันแบบไม่มีแบบ เขาเรียกอะไร มันผมคัดมาแล้วเอาง่ายนะครับมันมันก็ไม่ได้ใช้อุ้ยโหนี่เป็นสีเทาไม่เอาดูอันอื่นนี่โอ้ยโหหมดเหรอ หมดปะเนี่ยโอ้ย เซตทองน่าจะหมดว่ะทุกคน เชี่ยแล้วไง เซตทอง เซตทองหมดว่ะ อ๋อไม่ไม่ได้หมดที่อ๋อผมลืมเปลี่ยน นี่ไงโอ้มีอีกเยอะมีอีกเยอะ รองเท้าเซตทองหมดนะทุกคน เซตนี้เริ่มหมดแล้ววะโอ้เริ่มหมดละ เฮ้ยอันนี้เหลือเยอะเหลือหกชิ้นเลย ใส่ให้หมด ใส่ให้หมด รองเท้ารองเท้า เฮ้ยรองเท้าหมดจริง เฮ้ยรองเท้าหมดจริงทุกคน <laughs> เนี่ย รองเท้าไม่หมดนะเซตทองผมโอเคนะตอนนี้คือพลังผมเพิ่มมาเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราดูกัน อุ้ยหูเนี่ยรับแข็งแกร่งนะเอาไว้แบบว่ามารับแต้มอันนี้ก็ได้นะเออมาทำแบบแข็งแกร่งรับอันนี้ก็ได้นะครับผมนะฮะ ตอนนี้คือพลังผมนะครับขึ้นเป็นอ่าสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับขาดอีกพันเดียวเฮียจริงๆยังมีอีกเยอะนะครับผมนะไม่ต้องห่วงนะครับผมนะขนนกก็เพิ่มได้นะครับผมนะนี่ฮะคือเราก็ต้องแบบว่ามีงบนิดหนึ่งนะขนนกเนี่ยเอออัปเกรดดูดิมันก็เพิ่มทีละนิดทีละหน่อยแหละ เนี่ยดูดิโอ้ห้าสิบ โอ้นี่ฮะประมาณนี้ เอ้ยโอ้ได้โซฮีมาสวยไปแอบสุ่มมาฮะทุกคน อัปเกรดโซฮีได้ยังเนี่ยเอ้ยได้แล้ว ได้ปะ ไม่ได้โอ้โหขาดอีกสามเอ้ยนี่ไงได้ได้ได้ โอเคโซฮีผมขึ้นแล้วนะครับผมนะฮะ วู้ขั้นสี่ เนี่ยจริงๆมันยังมีไอสัตว์เลี้ยงตัวนี้ด้วยนะครับผมนะฮะสัตว์ขี่ตัวนี้นะครับผมนะนี่ครับผม เนี่ยคือเราสามารถที่จะหามาใส่ได้อันนี้คือผมบอกเลยมันบวก stat แล้วด้วยนะอันนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะก็หาซื้อได้นะครับผมนะตามแบบเอ่อร้านค้าอย่างนี้เลยนะครับผมนะใช้เซนีซื้อนะครับผมนะก็สำหรับใครที่แบบเซนีเหลือๆนะก็มากดใช้ได้เอาโหใช้ให้เลยก็แล้วกันนะครับผมนะ โอเค นี่ฮะ พยายามพยายามเน้นอันที่หนึ่งนะครับอันที่หนึ่งกับอันที่สี่นะครับเห็นปะหนึ่งเห็นปะหนึ่งบวกห้าอันที่สี่บวกหนึ่งอันนี้ก็กดบันทึกไปเลยนะเห็นปะดูมันบวกดิ คือแบบบวกเยอะนะ เนี่ยดูดิเนี่ยพยายามกดแถวบวกสามสิบ เนี่ยเน้นอันที่หนึ่งเลยนะครับผมโอ้โหอันนี้อันที่อันอันนี้สี่ อันที่สี่ขึ้นมาสี่แต่ว่าอันที่หนึ่งลบสี่ไม่เอานะครับผมนะมันแบบไม่คุ้มนะฮะ อันนี้อันนี้บวกสามลบสามโอเคอย่างนี้ได้นะครับผมนะคือถ้าจะเน้นพลังอย่างเดียวนะนี่บวกหนึ่งก็ได้นะครับผมนะบวกสองเห็นปะ <laughs> อุ้ยนี่สี่สวยคุ้ม อืมไม่เอาอุ้ยนี่ห้าสวย อันนี้บวกห้าอีกสวย เน้นที่หนึ่งเลยนะหนึ่งกับสี่ ถ้าแบบว่าที่อันที่หนึ่งผมติดแล้วผมจะไม่เอาเลยนะ โอ้โห เหี้ยโคตรเกลืออุ้ยอันนี้สี่อุ้ยคุ้มคุ้มคุ้ม ดูดิคือแบบอันที่หนึ่งบวกแค่หนึ่งนะอันนี้บวกสี่อันที่สี่บวกแค่สี่มันแบบพลังมันเพิ่มน้อยมากเลยดูดิ โอเคบันทึกสามสิบ นี่บวกอีกห้าสวย บวกอีกสี่สวย เอาทำไมลบวะ มันได้ balance จริงๆมัน balance กันด้วยนะไอ้ค่าพวกเนี้ย โอเค อุ้ย อีกนิดเดียวทุกคน ของผมแบบ เหลืออีกสามร้อยป่ะ เหลืออีกสามร้อยผมก็จะแบบติด top สองร้อยแล้วทุกคน ต่อมานะครับผมนะก็คือ modify นั่นเองนะครับผมนะก็พยายามหา modify เพื่อให้เป็นแบบสีม่วงนะครับผมนะก็ก็จะโหดนะครับผมนะตอนนี้คือผมแบบว่ายังไม่มีสีม่วงเลยนะ พวกแบบชุดกงชุดเกาะอะไรอย่างงี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มหาหุ้ยเนี่ย ignore P def เห็นปะดูดิเพิ่ม โอ้น่าสนใจเนี่ยมีอันไหนที่แบบว่าใกล้สีม่วงปะมีแต่อันนี้ใกล้สีม่วงผมเอาอันนี้ก็แล้วกันดูดิเพิ่มมาเก้าสิบ โอ้นี่คือมาสองร้อยดูดิ คือแบบโอ้ P def แบบหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย โคตรดีอันนี้ โอเคเปลี่ยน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  โอ้โหนี่ลบสามร้อยเชี่ย โอ้โห โอ้นี่กันกันกันเวทไม่เอาอะ สีม่วงผมกดแล้วเป็นสีม่วงเลยก็แล้วกันนะผมว่า โอ้โหดวงเน่าจัดครบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นเนี่ยฮะสีม่วงคือแบบว่าห้าขึ้นมาห้าร้อยเลยนะครับผมนะนี่คือแบบพลังผมพอแล้วปะ เนี่ยนี่นะครับผมนะคือแบบสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยน่าจะติด top แล้วปะเดี๋ยวลองดูดิ น่าจะติดแล้วนะผมว่าระดับของชั้นสองร้อยนี่ไง <laughs> เนี่ยติด top แล้วนะครับผมนะแต่ว่า เออพลังมันค่อนข้างที่จะลมนิดนึงนะช่วงแรกอ่ะเนี่ยผมชื่อผมติดแล้วเห็นปะ <laughs> เราสามารถปั๊มพลังนี้ได้นะครับผมนะเออคือมันง่ายมากนะครับผมนะแต่ว่าถ้าผมแบบเอาสัตว์เลี้ยงแบบเลเวลสัตว์เลี้ยงออกอ่ะมันแล้วก็เอาของสัตว์เลี้ยงออกอ่ะเออพลังก็จะหายไปเยอะมากเลยนะครับผมเนาะเออเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมนะก็คือแบบมันสามารถจะปั๊มได้นะครับผมนะแล้วก็อันนี้มันดีไหมเดี๋ยวผมขอดูบ้างว่ามันมีอะไรบ้างอยากได้ strength มากกว่าว่ะจริงๆนะ สูงแม่งเลยอยากได้ strength โอ้นี่ strength บวกสองสองหรือสี่ก็ดีมา อันนี้อันนี้แบบโอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยเสียดายมันมีกี่เปอร์เซ็นต์วะโอ้มีสองเปอร์เซ็นต์เหรอสี่ทองสองเปอร์เซ็นต์โอ้แต่นี้ก็เยอะแล้วนะเปลี่ยนนี้ดีกว่าปะ โอ้ยโอ้ยลดเยอะเกิน อุ้ยนี่ขึ้นมาสีทองเลย อุ้ยเนี่ยดูดิพลังผมขึ้นมาเยอะมากแต่ว่าเป็นอินไม่เอา คือถ้ามันขึ้นสีทองนะเราสามารถที่จะไม่ใช่สีทองหรือสีม่วงเราสามารถกดสุ่มได้เลยมันจะการันตีเป็นสีม่วงตลอดนะครับผมนะไม่ต้องกลัวมันเนาะ โอ้ย พี เดฟ โอ้เสียดายฮะอันนี้แต่แม่งแบบได้น้อยว่ะ อุ้ย อันนี้ก็เหมือนกันแหละแต่มันอย่างน้อยพลังก็บวกเอานี้ดีกว่าเนี่ยเพราะแต้มมันเหลือน้อยแล้วผมไม่อยากจะเสียครับผม <laughs> ไม่เนี่ยแต่อันนี้โหแต่อันนี้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ดีจัดเลยทุกคนผมไม่กล้าเปลี่ยนวะเพราะมันเหลือแค่เจ็ดใบอะ เออเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ข้างหน้าก็แล้วกันนะครับผมนะแบบว่าเก็บสะสมแบบแปลนไว้เยอะๆเนาะโอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะอย่างที่ผมบอกนะครับผมนะก็คือแบบสามารถที่จะ boost ได้ในตอนดูดิหมื่น หมื่นเจ็ดเลยนะสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดนะครับผมนะก็ติด top น่าจะ top แบบ ร้อยเก้าสิบแปดแล้วปะ <laughs> เนี่ยร้อยเก้าสิบเก้าดูดิ <laughs> เนี่ยมันสามารถทำติด top ได้นะครับเอาง่ายๆนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผม bye